อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ฉันชื่อเด็กหญิงฟาอีซะห์ หะยีมะแซ ป.3/2 เลขที่ 23 วันนี้จะมาสรุป การเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ เมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าในเวลากลางวันเราจะเห็นดวงอาทิตย์ ดาวดวงใหญ่ เปล่ง แสงสว่าง
แสงสว่าง
เรามองเห็นสิ่งต่างๆบนโลกได้อย่าง ชั
ชัดเจน
ดเจน แต่ในตอนกลางคืนจะ
ปรา
ปรากฏ ดวงจันทร์เป็น
ดาวดวง
ดาวดวงใหญ่ในที่สุดบนท้องฟ้า ตอนกลางคืน ทั้งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ต่างปรากฏขึ้นในเวลาที่แตก ต่างกัน ดวงอาทิตย์ขึ้น ขอบฟ้าอีกด้านหนึ่ง และตก
ขอบ
ขอบฟ้าที่ด้านหนึ่ง ยามเช้า
ยามเช้า ตรู่
ตรู่ของทุกๆวันเราจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทาง
ขอบ
ขอบฟ้าทิศตะวันตก
ทิศตะวันออก
ทิศตะวันออก
และ
และเคลื่อนที่ขึ้นไปบนท้องฟ้า จนอยู่ สูงที่สุดในเวลาเที่ยงวัน ใน
ช่วงเย็น
ช่วงเย็น ดวงอาทิตย์ จะค่อยๆ
เครื่อง
เคลื่อนที่
ลด
ลด
ต่ำ
ต่ำ
ลง
ลงไปจนสุด ขอบฟ้าทาง ทิศ ตะวันตก เส้นทางการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์
แต่ละวัน
ในแต่ละวันจึง
กลับ
ลักษณะ
ลักษณะใหม่
กลับลักษณะ
เป็น
เป็นเส้น
โค้ง
โค้ง
รูป
รูป
ครึ่ง
ครึ่งวงกลมวัสลาม